สาธุนะคะ
โดยธรรมะโดยธรรมชาติว่ามนุษย์เนี่ยและสัตว์เนี่ยต้องการอิสระภาพ ภราดรภาพต้องการเกิดมาไม่อยาก ให้ใครมาเบียดเบียนตัวเอง สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ต้องมีความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งกันและกัน จะเป็นสันติภาพได้ บอกก็คือเมตตาเป็นธรรมนำหน้า ขาดเมตตาไม่ได้ ไม่อยากให้เบียดเบียนกันไม่อยากให้มี เหมือนคนไทยเนี่ยก็อยากให้เป็นคนไทยที่ 1,000,000% ว่าเราไม่มาแยกเรื่องชาติศาสนากัน ไม่มาแยกไม่มาทะเลาะกันไม่มาต้องมาเดินขบวนไม่ต้องมาทะเลาะกันอย่างนี้คล้ายๆเหมือนเป็นคนฉลาดที่เข้าใจโดยเหตุโดยผล คนเราเกิดมาเนี่ยไม่มีอะไรเป็นของเราเลย ร่างกายก็เป็นของพ่อแม่ให้มาแล้วอยู่ก็เพื่อการแบ่งปันเพื่อการสงเคราะห์ เมื่อเราทำให้คนอื่นมีความสุขเราก็มีความสุขในโลกนี้ก็จะมีความสุขกันทุกคน